เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักแม่ทัพจอมโหด บทที่ 2คุณหนู เหตุใดถึงทำเช่นนั้นเล่าเจ้าคะ เสียงของเสี่ยวหลันดังขึ้นข้างหลัง ทำให้คนที่ยิ้มอย่างซุกซนอยู่หันไปมองพร้อมหัวเราะเสียงแห้ง ร่างบอบบางทำท่าจะวิ่งเข้าไปหา แต่ก็เกิดเสียงดังโกลาหลขึ้นมา หลีกไป ข้าหยุดม้ามิได้ เสียงของชายผู้หนึ่งดังขึ้น พร้อมๆกับเฉินเซียงเหยามองเห็นม้าตัวใหญ่ วิ่งลากสัมภาระชนของหล่นเกลื่อนกลาด ไม่ทันแน่ ระวัง ร่างบอบบางลอยหวือขึ้นเหนือพื้น พร้อมกับใบหน้าที่กระแทกกับอกแข็งแรง รถม้าวิ่งผ่านไปจนเกิดฝุ่นคละคลุ้ง ใบหน้างดงามถึงค่อยๆช้อนสายตาขึ้น มองดูใบหน้าคมคร้ามที่มีหนวดเคราครึ้ม ก่อนที่นางจะผลักอีกฝ่ายออก ใช้มือปิดบังใบหน้าแววตาตื่นตระหนก ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเช่นนี้ แต่ง นางต้องแต่งให้เขาแน่ ขณะที่เฉินเซียงเหยาบอกตัวเองอยู่ในใจ ซ่งเวยหลงขยับกายออกห่างแล้วเดินจากไปทันที ท่านแม่ทัพ วันนี้คงมิใช่วันดีนัก หมิงลู่กล่าวขึ้นมาแฝงความขบขันอยู่บ้าง ในขณะที่อีกฝ่ายเดินตรงไปโดยไม่หันหน้ากลับมามอง ชีวิตข้ามิมีเรื่องดีมาตั้งนานแล้ว ซ่งเวยหลงตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆออกมาทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าภายในใจจะไม่เห็นด้วยกับสมรสพระราชทาน แต่เขาก็มิอาจปฏิเสธความประสงค์ของฮ่องเต้ได้ นี่เป็นเรื่องที่เขาขบคิดอยู่ทั้งวันว่าควรทำอย่างไรดี เมืองหลวงที่มีผู้คนมากมายยืนห้อมล้อมอยู่อย่างสนใจ ทั้งบุรุษและสตรีล้วนเข้ามาจับจองพื้นที่สองข้างทาง เส้นทางสัญจรหลักมุ่งไปยังจวนแม่ทัพ ขบวนรับตัวเจ้าสาวเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ เพื่อให้ผู้คนได้ชมความงดงามที่เกิดขึ้น บุรุษบนอาชาแต่งตัวเต็มยศ ใบหน้าถูกปกคลุมด้วยหนวดเครายาวครึ้ม จนแทบมองไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริง มีเพียงดวงตาดุดันเท่านั้นที่โผล่ออกมาให้เห็นความน่ากลัว สตรีในเกี้ยวเจ้าสาวขนาด8คนหาม ค่อยๆเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวออก แอบแง้มม่านแดงบางๆที่หน้าต่างเกี้ยว เพื่อดูออกไปข้างนอก ทันใดนั้นก็เกิดเสียงซุบซิบนินทาออกมาให้ได้ยิน เจ้าสาวก็คือคุณหนูใหญ่สกุลเฉิน ข้าคิดว่าจะเป็นคุณหนูรองหรือคุณหนูสามเสียอีก ผู้ใดก็รู้ว่าท่านแม่ทัพน่ากลัวยิ่งกว่าโจร ฮูหยินรองคงไม่ปล่อยให้บุตรทั้งสองไปพบเจอความลำบากเช่นนั้นหรอก ช่างน่าสงสารคุณหนูใหญ่จริงๆ สูญเสียมารดาไปตั้งแต่เล็ก บิดายังลำเอียงอีก คำกล่าวพวกนั้นทำให้เฉินเซียงเหยารีบปิดหน้าต่างลง ใบหน้าไม่ได้มีความเศร้าหมองเลยแม้แต่น้อย ภายในใจมีแต่เสียงโต้เถียงอย่างลำพองใจเท่านั้น พวกเจ้านั่นแหละที่ไม่รู้อะไร การได้แต่งให้บุรุษที่มีคุณธรรมเช่นนี้ คือความประเสริฐแล้ว ในที่สุดขบวนเจ้าสาวก็เคลื่อนไปหยุดลงที่หน้าจวนแม่ทัพอย่างสง่างาม ภายในห้องโถงใหญ่ในจวนแม่ทัพสำหรับทำพิธี คู่บ่าวสาวยืนเคียงข้างกันอยู่ตรงกลางห้องโถง มีเหล่าขุนนางแต่งตัวเต็มยศตามธรรมเนียม มาร่วมงานสมรสพระราชทาน ด้านซ้ายมือคืออดีตเสนาบดีเฉินที่ยืนอยู่ด้วยท่าทางสงบนิ่ง เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เสียงขันทีก็ดังขึ้น คำนับฟ้าดิน เฉินเซียงเหยาชำเลืองมองร่างสูงใหญ่ที่ค่อยๆโน้มศีรษะลง หญิงสาวถึงได้ก้มตามอย่างระมัดระวัง ภาวนาในใจไม่ให้มงกุฎหงส์ที่แสนหนักอึ้งหล่นลงพื้นไปเสียก่อน คำนับบิดามารดา คำนับซึ่งกันและกัน สิ้นประโยคนั้นร่างของทั้งคู่ก็หันเข้าหากัน เฉินเซียงเหยาพยายามมองใบหน้าของเขาให้เต็มๆตา ผ่านผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวผืนบาง ก่อนที่จะโค้งศีรษะลง เฮ้อ สามีของนางเหมือนโจรจริงๆ หากโกนหนวดเคราพวกนั้นออกจะเป็นเช่นไรกันนะ เหล้ามงคลและอาหารที่ส่งกลิ่นเชิญชวนพวกนั้นทำให้ร่างที่อยู่บนเตียงด้วยความสงบนิ่งกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ นางมองดูของพวกนั้นที่ถูกจัดวางเรียงรายอยู่อย่างประณีตบรรจงในห้องหอที่เงียบเชียบ แต่ก็ยังมีเสียงดนตรีบรรเลงคลึกครื้นดังแว่วเข้ามาไม่ขาดสาย เทียนมงคลคู่หนึ่งจุดอยู่ข้างเตียง แสงส่องสว่างให้เห็นทั่วทั้งห้องถูกประดับตกแต่งด้วยสีแดงชาติอันเป็นมงคลเฉินเซียงเหยากรอกตาไปมาอย่างครุ่นคิด เวลานี้เจ้าบ่าวของนางยังต้องกินเลี้ยงฉลองอยู่ข้างนอกกับพวกแขกเรือ เช่นนั้นในเวลานี้ก็มีเพียงนางที่อยู่ในห้อง ตรึกตรองได้เช่นนั้นแล้ว นิ้วเรียวยาวก็เปิดผ้าคลุมหน้าตัวเองออก ขยับเข้าไปหยิบถั่วเข้าปากเคี้ยวหยุบยับ จากนั้นจึงเดินไปเปิดประตู กวักมือเรียกเสี่ยวหลันให้เข้ามาภายในห้องอย่างระมัดระวัง ของที่ข้าสั่งเล่าได้มาหรือไม่ ได้มาแล้วเจ้าค่ะ ว่าแล้วก็หยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากเสื้อตัวใน เฉินเซียงเหยาคว้าห่อกระดาษนั้นมาเปิดดู พบยาลูกกรอนอยู่หลายเม็ด แล้วก็ระบายรอยยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ เหตุใดคุณหนูต้องใช้มันด้วยเจ้าคะ มิใช่ท่านบอกว่าท่านเต็มใจจะแต่งให้กับท่านแม่ทัพหรอกหรือ ข้าเต็มใจแต่งก็เพราะตอนนี้ท่านแม่ทัพยังเป็นบุรุษที่ข้าไว้วางใจ หญิงสาวเดินไปเปิดหีบเสื้อผ้าก่อนที่จะซุกซ่อนมันลงไปเบื้องล่าง หันกลับมาตอบน้ำเสียงนุ่ม หลันเอ๋อแต่เจ้าจะมิมีวันรู้เลยว่าต่อไปเขาจะยังคงเป็นเช่นนี้หรือไม่ เจ้าก็เรียนรู้จากบิดาของข้าแล้วอย่างไร แววตาของคนพูดมีความสั่นคลอนอยู่บ้าง ทั้งหมดนั่นนางเรียนรู้มาแล้วว่าจิตใจของผู้คนมิได้มีสิ่งใดแน่นอน มารดาของนางเป็นภรรยาเอกของท่านพ่อที่เป็นเพียงขุนนางเล็กๆในวังหลวง ท่านพ่อเคยกล่าวว่าจะมิแต่งอนุภรรยา จนกระทั่งเวลาผ่านไป ตระกูลเฉินรุ่งเรืองขึ้น ท่านพ่อมีอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้น ในที่สุดวันหนึ่งท่านพ่อก็แต่งอนุภรรยาเข้าบ้าน ถึงแม้มารดาจะไม่ร้องไห้ออกมา แต่ก็มักจะเห็นนางนั่งเหม่อลอยด้วยความโศกเศร้า เช่นนั้นนางจึงไม่อยากทนทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับท่านแม่ แน่นอนว่านางไม่อยากให้ลูกของนางมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกแม่เลี้ยงและน้องสาวต่างมารดาข่มเหงเช่นกัน เมื่อเป็นดังนั้นแล้วนางถึงไม่อยากมีบุตร ยาห้ามบุตรนี้จะช่วยให้ชีวิตข้าไม่ต้องมีห่วง หากข้าต้องจากไป อีกทั้งยังช่วยมิให้ข้าต้องลำบากในภายภาคหน้า คุณหนู เสี่ยวหลันร้องออกมาเบาๆ ด้วยความเห็นใจ เหตุใดชะตากรรมของคุณหนูถึงได้มีมากมายเหลือเกิน ขอให้แม่ทัพผู้นั้นเป็นคนดีด้วยเถิด เมื่อเห็นว่าเสี่ยวหลันมีท่าทางเศร้าสร้อย หญิงสาวถึงได้โบกมือเร็วๆเพื่อเปลี่ยนเรื่อง เอาล่ะ ข้างนอกเป็นเช่นไรบ้าง แขกคนอื่นๆกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเจ้าค่ะ เจ้าบ่าวของข้าเล่า เอ เมื่อครู่ข้าเห็นท่านแม่ทัพเดินไปกับบุรุษอีกสองคนทางด้านหลัง น่าจะไปดื่มสุรากระมัง เสี่ยวหลันทำหน้าครุ่นคิด ในขณะที่เฉินเซียงเหยาเลิกคิ้วขึ้น ด้านหลังนี้หรือ ไม่ว่าเปล่ายังชี้นิ้วไปด้านหลังเรือน ซึ่งอยู่คนละทิศทางกับห้องโถงที่ใช้รับแขก ใช่เจ้าค่ะ ข้าจะออกไปดูสักหน่อย คุณหนูจะออกไปเช่นนี้มิได้นะเจ้าคะ เสี่ยวหลันรีบดึงตัวคนที่ยกชายกระโปรงยาวขึ้น พร้อมกับเอ่ยห้ามเสียงดัง ข้าก็ลืมไป หญิงสาวพยักหน้าอย่างเข้าใจทว่าแทนที่ร่างบอบบางจะกลับไปนั่งอยู่ที่เตียงอย่างสงบเรียบร้อยเช่นเดิม หากแต่นางกลับปลดมงกุฎหงส์ที่อยู่บนศีรษะออกอย่างทุลักทุเล มิหนำซ้ำยังเปลื้องผ้าแดงตัวนอกออก เหลือไว้เพียงเสื้อตัวในสีขาวสะอาด คุณหนูทำอะไรเจ้าคะ ชู่ เบาหน่อย เฉินเซียงเหยายกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปากไม่ให้อีกฝ่ายส่งเสียงดัง จากนั้นจึงย่องไปทางหน้าต่างโผล่หน้าออกไปมองอย่างละเอียด ในที่สุดก็ตัดสินใจปีนขึ้นไป แล้วกระโดดลงเบื้องล่างดังตุบ คุณหนู เสี่ยวหลันใบหน้าเหลอหลา รีบวิ่งไปเกาะที่ขอบหน้าต่าง ข้าจะไปดูเจ้าบ่าวของข้าสักหน่อย เจ้าไปสวมชุดของข้าแล้วนั่งรอที่เตียงเสีย คุณหนู ข้าน้อยจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรเล่าเจ้าคะ เสี่ยวหลันกล่าวตัดพ้อ มองดูร่างบอบบางที่จากไป ดวงตาชำเลืองมองไปรอบๆห้อง แล้วถอนหายใจออกมาด้วยความสิ้นหวัง ท่ามกลางทางเดินที่มืดมิด อาศัยเพียงแสงสลัวจากโคมไฟที่ตั้งอยู่ห่างๆ และดวงจันทร์ที่เปล่งประกาย เฉินเซียงเหยาย่องเดินอย่างเงียบๆ สายตาชำเลืองมองไปรอบๆอย่างสงสัย เหตุใดจะต้องมาอยู่ในที่ลับตาคนเช่นนี้ด้วย ท่านแม่ทัพจะทำอย่างไรต่อไปขอรับ เสียงที่ดังขึ้นมาเรียกให้ร่างบอบบางเดินไปทางต้นเสียง ก่อนจะเผยให้เห็นชายสองคนกำลังนั่งดื่มสุรานับสิบไห คนผู้หนึ่งสวมใส่ชุดขุนนางที่ไม่เรียบร้อยนัก ส่วนอีกคนก็คือเจ้าบ่าวในชุดแดงที่ยกสุราขึ้นซดด้วยท่าทางเครียดขึง ถึงแม้นางจะแต่งเข้าจวนมาแล้ว แต่อย่างไรเสียข้าก็จะมิทำลายความบริสุทธิ์ของนาง เช่นนั้นจะมิเท่ากับท่านจงใจละทิ้งภรรยาให้แห้งเหี่ยวเดียวดายอยู่ในเรือนหรือขอรับ ถึงแม้นางจะเป็นสตรีที่ฝ่าบาทประทานให้ แต่อย่างไรเสียข้าก็จะมิมีวันมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสตรีที่ข้าไม่ได้มีใจ หากท่านทำอย่างที่พูด นั่นมิใช่เรื่องดีเลย หากนางทนไม่ไหว วันหนึ่งข้าจะมอบหนังสือหย่าให้นาง เมื่อถึงวันนั้น นางจะต้องขอบคุณข้าด้วยซ้ำที่ยังรักษาพรหมจรรย์ให้กับชายที่รักนาง ความคิดของท่านช่างซับซ้อนเหลือเกิน หากไตร่ตรองดูให้ดี ภายในใจของข้ามิได้มีสิ่งใดซับซ้อนเลยแม้แต่น้อย วันใดหากข้าพอใจสตรีสักคนหนึ่ง ข้าจะต้องทำให้นางเป็นภรรยาของข้าเอง คำพูดทั้งหมดที่ออกมาจากปากของซ่งเวยหลง ราวกับคิดหาทางออกกับชีวิตของนางเอาไว้แล้ว แน่นอนว่าคำพูดทั้งหมดล้วนถูกซึมซับเข้าไปภายในใจของนาง เดิมทีก็พึงพอใจในตัวเขามากอยู่แล้ว ยิ่งได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ นางถึงได้มองข้ามหน้าตาที่อัปลักษณ์ของเขาจนสิ้น บนโลกนี้ยังหลงเหลือบุรุษที่มีความคิดเช่นนี้อยู่อีกหรือ ช่างเป็นความโชคดีของนางเหลือเกิน เฉินเซียงเหยาอมยิ้มอย่างยินดี ก่อนที่จะหมุนตัวกลับไปยังที่ที่จากมา ต่อจากนี้ก็กลับไปรอเขาที่ห้องก็แล้วกัน ส่วนทางด้านซ่งเวยหลงนั้น ได้แต่กรอกสุราเข้าปากอย่างขบคิด เขารู้ว่าฮ่องเต้ปรารถนาดีต่อเขา กลัวว่าในชีวิตนี้จะมิมีสตรีใดยอมแต่งให้กับแม่ทัพหน้าตาเยี่ยงโจร บุตรีสกุลเฉินได้รับการขนานนามว่าเพียบพร้อมไม่แพ้ใคร เช่นนั้นถึงได้ออกราชโองการสมรสขึ้นมา ตอนแรกคิดจะปฏิเสธ แต่หากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ต่อไปฮ่องเต้ก็ต้องหาสตรีบ้านอื่นมาให้เขาอีก เช่นนั้นยอมแต่งงานให้เสร็จสิ้นไป จากนั้นเมื่อนางทนไม่ไหว ก็จะต้องเป็นฝ่ายขอจากไปเสียเอง ถึงตอนนั้นจะให้นำสตรีสักกี่สิบนางมายื่นให้ตรงหน้า เขาก็จะมีข้ออ้างแล้ว หมิงลู่ถอนหายใจออกมา ในฐานะลูกน้องคนสนิท เขายอมรับการตัดสินใจของเจ้านาย แต่ในฐานะเพื่อน เขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี แล้วคืนเข้าหอเช่นนี้ ท่านจะหาทางเลี่ยงได้อย่างไร ก็ต้องดื่มสุราจนเมาไม้กระทำการเช่นอื่นมิได้อีก ซ่งเวยหลงกล่าวน้ำเสียงราบเรียบ ราวกับไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ใช้เวลาดื่มสุราอยู่ครู่ใหญ่ จนกระทั่งเสียงบรรเลงเพลงในห้องโถงจบลงแล้ว เหล้าในไหที่10ถึงได้หมดลง ร่างสูงใหญ่ของคนทั้งสองหยุดลงที่หน้าประตูห้องหออยู่นาน หมิงลู่มองดูใบหน้าของซ่งเวยหลง หน้าของท่านแดงหมดแล้ว ริมฝีปากคนฟังกระตุกขึ้นคล้ายรูปจันเสี้ยว จากนั้นจึงหยัดตัวลุกขึ้นยืน กวักมือเรียกอีกฝ่ายให้เข้ามาใกล้ จะได้สมจริงอย่างไร ซ่งเวยหลงใช้มือโอบรอบคอคนตรงหน้าเอาไว้ ดวงตาคมที่แกร่งกล้าเปลี่ยนเป็นเลื่อนลอย ร่างสูงใหญ่ซวนเซไปมา คล้ายกับคนกำลังอยู่ในความเมาไม้จริงๆ มือข้างหนึ่งยกให้สัญญาณ หมิงลู่ถึงได้เปิดประตูออก หูหยิน ท่านแม่ทัพ อ้า ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้หมิงลู่ดวงตาเบิกกว้าง คำพูดทั้งหมดถูกกลืนลงคอไปอึกใหญ่ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นทำให้ซ่งเวยหลงเผยอเปลือกตาขึ้นเล็กน้อย จากนั้นร่างที่เอนเอียงก็ตั้งตรง ดวงตาคมเข้มจ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นท่าทางลนลาน ซ่งเวยหลงผลักร่างของหมิงลู่ออกไปอย่างรุนแรง จนหน้าขมำชายหนุ่มรีบดึงประตูปิดลง ไร้ซึ่งความมึนเมาแต่อย่างใด ไม่ใช่เจ้าสาวสวมชุดมงคลนั่งรอสามี ด้วยท่าทางเหนียมอายอย่างที่คิด แต่กลับเป็น เจ้าคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ขณะที่พูดออกไป ใบหน้าของเขาก็ดำสลับแดงไปด้วยความอายปนโกรธ สายตาของเขาพยายามไม่มองไปยังร่างของนางตรงๆ แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้ขัดเขินเลยแม้แต่น้อย ดื่มสุราเสร็จแล้วหรือเจ้าคะ สวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเสีย เฉินเซียงเหยาเลิกคิ้วขึ้น แต่ก็ยอมเดินลงมาหยิบเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายของตัวเองบนพื้นขึ้นมา ซ่องไว้หลงหัวคิ้วขมวด หมุนกายหันกลับไปอีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องการมองนางแม้เพียงหางตา ใครจะคิดว่าสตรีที่เพียบพร้อมผู้หนึ่งจะสวมชุดตัวใน เผยให้เห็นเรียวแขนและเรียวขาที่ขาวผุดผาดเนียนละเอียด อวดเรือนร่างอยู่เช่นนั้นเฉินเซียงเหยาสวมใส่อาภรณ์ตัวนอก และมัดปมอย่างขอไปที เผยรอยยิ้มซุกซน ท่านแม่ทัพ เหตุใดถึงได้มีท่าทีชิงชังข้านัก ข้ามิได้ชิงชังเจ้า ซ่งเวยหลงตอบกลับมาทันที พยายามข่มกลั้นความร้อนเผาที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะพูดไปว่าจะไม่ทำอะไรนาง แต่ดูเหมือนว่าความปรารถนาแห่งบุรุษจะมิได้ละเว้นเขา หากมิได้ชิงชัง แล้วเพราะเหตุใดท่านถึงมิหันกลับมามองข้าสักนิด เสียงหวานเงียบไปเล็กน้อย ข้าแต่งตัวเรียบร้อย ตามที่ท่านต้องการแล้วเจ้าค่ะ สิ้นประโยค ชายหนุ่มถึงได้หันหน้ามามอง สายตาทั้งคู่สบกันอยู่ครู่ใหญ่ เขามองดูดวงตากลมโตที่ซุกซน ขนตายาวเรียงตัวกันเป็นแพ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาและอิ่มเอิบ เรือนร่างบอบบางดูน่าทนุถนอม รูปโฉมงดงามเช่นนี้เอง ถึงได้รับการชื่นชมไปทั้งแผ่นดิน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็เถอะ เหตุใดถึงได้แต่งตัวเช่นนั้น หากผู้อื่นมาเห็นเข้าจะว่าอย่างไร ข้าก็แค่ทำตัวเป็นภรรยาของท่านแม่ทัพอย่างไรเล่าเจ้าคะ เฉินเซียงเหยากระพริบตาปริบๆ ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของนางเลยแม้แต่น้อย ทว่าภายในใจของนางกลับยิ้มระรื่น ทั้งหมดนี้มันก็แค่การลองใจเขาด่านสุดท้าย ซ่งเวยหลงผ่อนลมหายใจออก กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ข้าคิดว่าข้าควรจะต้องบอกอะไรเจ้าเสียก่อน เจ้าคะ หญิงสาวส่งยิ้มหวาน ภายในใจพอจะเดาออกอยู่แล้ว ว่าเขาต้องการจะพูดเรื่องอะไร ชายหนุ่มทำหน้าขึงขัง ประกอบกับหนวดเขารุงรังนั่นแล้ว ยิ่งทำให้ดูอัปลักษณ์เพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าชอบไปหอนางลม เสียงทุ้มที่เปล่งออกมาทำให้คนฟังชะงักค้างไปเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆจืดเจือนลง มองท่าทีของอีกฝ่ายอย่างขบคิด สายตาที่จ้องจับผิดของนางทำให้เขาเบือนสายตาหนี ข้าคิดว่าเจ้าควรรู้เรื่องพวกนี้เสียก่อน จะได้มิมีเรื่องราวกันในภายหลัง เจ้าค่ะ ข้ายินดีให้ท่านท่องราตรีทุกค่ำคืนได้ แต่ท่านห้ามพานางเหล่านั้นเข้าจวน ให้ผู้คนครหาก็พอ น้ำเสียงที่ตอบรับไม่มีความโกรธแต่อย่างใด นั่นทำให้ซ่งเวยหลงเหลือบมองนางอย่างเคลือบแคลงอยู่บ้าง เวลาว่างของข้าคือการพนัน เฉินเซียงเหยากระตุกมุมปากขึ้นเล็กน้อย วาจาที่กล่าวออกมาช่างตรงกันข้ามกับสิ่งที่นางเห็น แต่ก็เอาเถอะ นางอยากรู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร หน้าที่การงานของท่านหนักหนานัก หากนั่นเป็นวิธีการผ่อนคลายความเครียด ข้าเข้าใจได้ หางตาของซ่งเวยหลงกระตุก รู้สึกประหม่าขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ข้ามิชอบสตรีที่ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เฉินเซียงเหยาพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แม้แต่นางเองก็ไม่ชอบเช่นกัน ข้อนี้นางเข้าใจได้ เจ้าค่ะ ถ้ามิมีเหตุผลจำเป็น ข้าก็จะมิทำเด็ดขาด คำตอบที่ได้รับทำให้เขากลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ภายในใจเกิดความกังวลขึ้นมา เหตุจำเป็นที่ว่าหมายถึงอะไร ข้ามิอยากมีลูก อันนี้ข้าเห็นด้วย หญิงสาวตอบรับทันที โดยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำ การมีลูกคือภาระที่ต้องรับผิดชอบไปตลอดชีวิต ซ่งเวยหลงมองสีหน้าขึงขังของนางอย่างประหลาดใจ ผู้ใดก็รู้ดีว่าสตรีย่อมมีตัวตนที่มั่นคงก็เพราะบุตร การที่นางเอ่ยเช่นนี้ไม่เท่ากับว่านางมั่นใจในตัวเองว่าสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองหรือช่างน่าสนใจขึ้นมาแล้ว สุดท้าย ข้ามิมีวันรักเจ้า เขาหวังว่าประโยคนี้จะสามารถทำให้ใบหน้าของนางแสดงความเศร้าโศกขึ้นมาได้ หากแต่กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในตาของนางเผยแววอ่อนไหวเล็กน้อย ก่อนที่จะช้อนสายตาขึ้นมองเขา ชีวิตนี้นางไร้คนรักนางมานานมากแล้ว เพิ่มเขาสักคนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร สิ่งที่ท่านกล่าวมาทั้งหมด ข้ายอมรับได้ทั้งนั้น ร่างบอบบางยืนขึ้น แล้วขยับเข้าไปใกล้เขา สายตาสบกับอีกฝ่าย ดูว่างเปล่าและเรียบเฉย ว่างเปล่าเสียจนซ่งเวยหลงไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่ามีสตรีเช่นนี้อยู่ในโลกด้วย ข้าขอเพียงสิ่งเดียว ระหว่างที่ข้ายังเป็นภรรยาเอกในจวนแม่ทัพของท่าน ห้ามท่านแต่งอนุภรรยา หรือถ้าเมื่อใดที่ท่านต้องการ ก็เขียนหนังสือหย่าให้ข้าเสียก่อน ชายหนุ่มมองนางนิ่งๆ ไม่คิดว่าการพูดคุยครั้งนี้ นางจะไม่ร้องห่มร้องไห้ อ้อนวอนหรือมีแง่งอนใส่เขา ได้ นางให้คำมั่นกับตัวเองไว้แล้ว ว่าถึงสามีจะไม่รักก็ไม่เป็นไร ต่อจากนี้นางจะทำตัวเป็นยอดภรรยาที่ดีของเขา ขอเพียงเขารักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก็พอ เฉินเซียงเหยาสูดลมหายใจเข้าลึก เดินไปหยิบหมอนและผ้าห่มที่อยู่บนเตียงโดยไม่พูดอะไร เจ้าจะทำอะไร ตามที่ท่านได้กล่าวมา ดูเหมือนว่าท่านเองก็มิอยากนอนร่วมเตียงกับข้านัก เสียงหวานตอบอย่างไม่ทุกข์ร้อน อีกทั้งยังใช้ผ้าห่มปูลงบนพื้นพรมนุ่มนิ่ม โยนหมอนลงไปใบหนึ่ง ชายหนุ่มมองสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วถอนหายใจ สิ่งที่เกิดขึ้นนับว่าแตกต่างจากสิ่งที่คิดไว้อยู่มากนัก แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ ร้องออกมาดังๆ ค่ะ เฉินเซียงเหยาใช้นิ้วชี้มาที่ตัวเองด้วยความแปลกใจ เหตุใดจะต้องกรี๊ด ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ